ให้พี่น้องได้ตบมือ ดังๆให้กับคณะกรรมบริหารแล้วก็ทีมงานของกรุงเทพนะครับนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรียนเชิญ
ที่ให้พรเราด้วยขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญกรรมการและท่านประธานประจำตำแหน่งข้างล่างครับ
โอเคครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
<laughs> โอเคครับผมครับ
ในวัตถุประสงค์10 ประการตำรวจพลเมืองที่ท่านได้ชม VTR ไปมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่สอดคล้องกับงานต่างๆที่เราได้ทำทั่วประเทศเราไม่ได้ ทำอะไรหลายๆอย่างในรูปแบบอุปโลกขึ้นมาเองหรือเราอยากจะทำอะไรก็อยากจะนึกจะทำก็ทำผมต้องเรียนพี่น้องว่าเราทำอะไรภายใต้วัตถุประสงค์ สิ่งที่ ยังดำรงอยู่และทำให้เราอยู่ได้จนถึงวันนี้ก็เพราะเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สิ่งที่เราเดินมาได้อย่างปลอดภัยและก็เดินมาได้อย่างเขาเรียกว่าสง่างามนะครับในหลายๆเรื่องที่เราได้ทำก็เพราะเราทำงานภายใต้วัตถุประสงค์ ผมพยายามจะบอกทีมงานและบอกสมาชิกทั่วประเทศเสมอว่าท่านจะวิ่งยังไงก็ตามท่านอย่าห่างไกลวัตถุประสงค์ เพราะวัตถุประสงค์เป็นบ่งเป็นตัวชี้นำเป็นตัวกำหนดทิศทางให้เราเดิน นั้นสิ่งที่เราเดินในวันนี้ได้และผมเองพยายามจะเดินอยู่ในกรอบเสมอเพราะเรามีวัตถุประสงค์ที่คุมเราอยู่ว่า10 ประการในการที่เราได้ทำงานเพื่อสังคมและทำอะไรในเรื่องของการเป็นผู้ให้เป็นเรื่องของการที่เราทำหลายๆอย่างเกิดขึ้นในวันนี้ ก็เป็นกำลังบทพิสูจน์หลายๆอย่างกำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยและผมเชื่อว่าตลอดระยะ4 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทำอะไรมากมายพี่น้อง และผมเองก็บอกเสมอว่า ในโครงการ 22 หรือโครงการ 11 ที่ต่อเนื่องกันมาเนี่ยนะครับเราได้ทำกันมาเกือบ2 ปีนะครับในปี 57 เราก็ได้ทำมาในรูปของชมนกิจนะครับเราก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรงพอในขึ้นมาปี 58 นะครับเราก็ตัดสินใจว่าในเมื่อเราทำชมนกิจไม่ได้เขายกเลิกเราแล้วเราก็ทำในรูปของกองทุน พอกองทุนเราก็ทำภายใต้พระราชบัญญัติปี 50 นะครับภายใต้กฎหมายพี่น้องทราบไหมครับว่าตลอด2 ปีที่เราได้การเดินขับเคลื่อนกันมาเนี่ยผมได้เช็คตัวเลขแล้วว่าไม่น่าเชื่อมีคนที่จากไปในองค์กรเรา 14,000 กว่ารายพี่น้อง ที่จากไปกับโครงการเรา และเรามีเงินที่ช่วยเหลือและสนับสนุนจากเงินพี่น้องตำรวจเมืองทั่วประเทศ 140 กว่าล้าน นี่คือสิ่งที่เราได้ ทุ่มเทแล้วก็ให้คนของเราทั่วประเทศจะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่เราได้ทำอะไรที่ผมเชื่อว่าหลายองค์กรเปิดมาเป็น10 ปี หรือมากกว่าเราอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรมากอย่างที่เราทำ แต่วันนี้เราได้ทำแล้ว เราได้ทำหลาย ๆ อย่างที่ผมถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกลัว ผมไม่เคยกลัว และผมกำลังบอกว่าวันนี้ใครจะว่าตำรวจพลเมืองยังไงก็ตาม ผมบอกเสมอว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกลัว ชัดเจนไหมครับ แต่ถ้าเราทำผิดกฎหมายนั่นแหละครับ มันควรจะเป็นปัญหา แต่วันนี้ ผมเชื่อแน่ว่าบทพิสูจน์ในขณะที่เราได้ทำมาถึงวันนี้ตำรวจเมือง กำลังพิสูจน์ให้สังคมเห็น และผมเชื่อว่าเดี๋ยวสิ่งร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปดังนั้นวันนี้เราต้องยืนหยัดนะครับงั้นผมกำลังปรารภไปแล้วก็พูดกับผู้ใหญ่บางท่านซะด้วยซ้ำไปบอกว่าการทำดีในประเทศนี้มันยากนะ คนดีวันนี้ถึงไม่ค่อยอยากเกิด เพราะเวลาจะทำอะไรดีๆ เพื่อคนอื่นก็โดนแกล้ง โดนนู่นโดนนี่ ผมไม่แปลกใจวันนี้คนดีถึงอยู่เฉยๆ แต่ตำรวจพลเมืองเราจะไม่อยู่เฉย โอเคไหมครับ เราจะลุกขึ้นต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราจะทำเพื่อคนที่กระด้อยโอกาสกว่าเรา เราจะช่วยเหลือคนที่รอการช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่เราทำ นะครับ แต่วันนี้เราถึงบอกว่าถ้าพี่น้องยังยืนหยัดและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง และพร้อมที่จะผลักดันในสิ่งที่ถูกต้องพี่น้องไม่ต้องกลัว ผมบอกว่าวันนี้ประเทศนี้ไม่น่ากลัวพี่น้อง ถ้าพวกเรายังอยู่โอเคไหมครับ ตำรวจพลเมืองกำลังจะผุดขึ้นทั่วประเทศ ผมเชื่อว่าเรามีกองทุนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ 70 กว่าจังหวัด เราเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพี่น้องทราบไหม น่าตื่นเต้นไหมครับ วันนี้ผมจะบอกว่าผู้นำกองทุนที่มาในวันนี้หลายท่านอยากให้ท่านได้เข้มแข็ง ท่านกลับไปยังในจังหวัดท่าน ตรวจสอบทำให้ถูกต้อง นะครับ อย่าให้มีช่องให้คนอื่นตีท่านได้ อันไหนที่ไม่ถูกต้อง อันไหนที่ทุจริต อันไหนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ท่านไม่ต้องเล่นด้วยเพราะว่าวันนี้เราคนส่วนใหญ่กำลังขับเคลื่อน แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องก็อยากให้พี่น้อง ซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็รักกันนะครับ เราเป็นองค์กรใหญ่ก็อยากให้พี่น้องได้มีอะไรก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็อยู่กันไปอย่างมีความรักและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรชีวิตพวกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ในการขับเคลื่อนหรือการเดินทุกอย่าง ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องชัดเจนนะครับ แล้วก็จริงใจกับคนของท่าน ผมเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างก็จะลดนะครับ ขอบพระคุณครับในค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ